การแสดงชุดต่อไปนะคะ เป็นชุดรำวงมาตรฐาน นักแสดงได้แก่น้องสตาร์ น้องวาวา น้องพริมมี่ น้องปลาวาน น้องนภัส น้องทิชา น้องภูเขา น้องเติ้ล น้องแม็กซ์ น้องฮารุ น้องวาซี่ และน้องเอวาค่ะ
งามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้ามาอยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำเราเล่นเพื่อสนุกเปลืองทุกวายระกรรมขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ย ชาวไทยเราเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่การที่เราได้เล่นสนุกเปลืองทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติไทยเก่งกาจเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย รำมาสิมารำหรือระบำกันให้สนุกยามงานเราทำงานจริงๆไม่หนักไม่จริงจะเกิดเข็นทุกข์ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างบุญตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคงทำมาสิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ย เดือนกราวดาวแวววาวระยำแสงดาวประดับส่องให้เดือนงาม ดวงหน้าโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจหญิงไทยส่งสีชาติรูปงามพิลาสไทยกาการเรื่องงาม เกียรติยศ ปองปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่องให้เดือนงามเด่น ดวงหน้าโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เด่นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามพิลาสใจกล้าการเรื่องงาม เกียรติยศ ปองปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว
ขอเสียงปรบมือให้นักแสดงทุกคนด้วยนะคะ